เมื่อไหร่ที่คุณนะคะรู้สึกไม่เชื่อกับอะไร ไม่ชอบกับอะไร ไม่เห็นด้วยกับอะไร ถามว่าคุณผิดไหมเอาตรงๆเลยนะคะไม่ผิด แต่มันมันดันนะคะโลกใบนี้หรือหรือความเป็นจริงของโลกใบนี้ค่ะมันดันมีกฎข้อนึงบอกว่าการปฏิเสธการไม่เชื่อการไม่ให้อะไรพวกนี้ค่ะมันดันเท่ากับ การปฏิเสธไปแล้วอะมันเท่ากับการที่เราปฏิเสธมันไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนนะคะ ไม่ได้มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ได้มีความเชื่อว่า ปาฏิหาริย์มีจริง ฉันไม่เชื่อเพราะว่าเวลาคุณเจอปาฏิหาริย์คุณไม่รู้ว่านั่นคือปาฏิหาริย์ไงคะคุณจึงไม่เชื่อว่านั่นคือปาฏิหาริย์หรือแม้กระทั่งคุณแคล้วคลาดสมมตินะคะขับรถไปเฮ้ยกำลังจะชนอยู่ดีๆอะค่ะแล้วอยู่ๆมันก็ไม่ชน คุณกลับมาโอ้ยกูโชคดีแน่นอนคุณโชคดีแต่คุณรู้ไหมคะว่าอาจจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่มาบังไม่ให้คุณไปชนเขาหรือไม่ให้เขามาชนคุณ แต่ในเมื่อคุณไม่เห็นพอคุณไม่เห็นคุณไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือปาฏิหาริย์คุณไม่เคยรู้เลยว่านั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณ จริงไหมคะ หลายคนปฏิเสธทั้งๆที่มองไม่เห็นไม่เชื่อทั้งๆที่มันมันพิสูจน์ไม่ได้ครูไม่ได้บอกว่าผิดนะผิดนะผิดนะครูไม่ได้บอกแบบนั้นแต่ครูกำลังจะบอกว่าทำไมเราจึงปฏิเสธคะ ทำไมเราจึงปฏิเสธ ในเมื่อวันนี้อย่างที่ครูบอกค่ะ ถ้าไม่งั้นนะคะองค์แม่นางกวักอะค่ะไม่คลอดออกมาแล้วท่านก็ไปช่วยผู้คนมากมายก่ายกองขนาดนี้หรือองค์พระพิฆเนศอะค่ะคงไม่ดังทั่วโลกไม่ว่าประเทศไหนประเทศไหนประเทศไหนก็บูชาองค์พระพิฆเนศหรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีในที่ดังๆอย่างเช่นที่เชียงใหม่ก็เทพทันใจอย่างเงี้ยค่ะหรืออ่าพระทันใจอะนะคะที่หลายๆคนรู้จักอะนะคะหรือที่พม่า ทำไมคนน่ะต้องบินนั่งเครื่องบินไปเพื่อที่จะไปไหว้องค์เทพทันใจทั้งทั้งที่ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ยังไม่ได้มีอะไรเกิดกับฉันแต่ฉันแต่เขาบอกมาฉันก็อยากไป เมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อแล้วเชื่อให้มาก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 พอค่ะ ปาฏิหาริย์มันจะเกิดกับเราอย่างเช่นเรื่องของน้องที่เมื่อคืนนี้ค่ะที่พี่ลุงเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าน้องไม่มีเงินเลยแต่น้องปักหมุดปักธงปักใจอยากมาเจอคนในนพเก้าอยากมารับพลังกับคนในนพเก้าอยากมากอดบอสอยากมากอดผู้บริหารอยากมากอดพี่น้องทำยังไงดีพี่ลุงพี่ลุงบอกอธิษฐานจิตขอแม่เลยอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะว่าอยากมาต้องได้มา คุณคะถ้าไม่มีความเชื่ออธิษฐานให้ตายก็ไม่จะก็ไม่ได้มาแต่เพราะว่ามีความเชื่อว่าอ๋ออธิษฐานจิตค่ะค่ะแม่ลุงจะอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตไม่นานมีคนโอนเงินมาจากช่องทางไหนก็ไม่รู้นะคะ สามพัน บาท ได้โอนจองพอดีเลย สามพัน บาท ซึ่งมันเกิดปาฏิหาริย์มากๆ มันเกิดจากความเชื่อนะคะ มันเกิดจากการที่เราเชื่อมากแค่ไหน ถ้าวันนี้นะคะ คุณไม่ได้มีความเชื่อเลย คุณไปสังเกตตัวคุณเอง คุณจะถูกปฏิเสธเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมาย คนปฏิเสธคุณทั้งๆที่ว่าจะซื้อคุณ แต่ไม่ซื้อ กลับไปซื้ออีกคนนึงที่มีความเชื่อมากกว่าคุณ หรือคุณอาจจะเจอใครปฏิเสธอะไรคุณเยอะแยะมากมาย เพราะอย่างที่ครูบอกค่ะ การไม่เชื่อ การไม่ไม่เห็นก็คือไม่เชื่อ ไม่ไม่มีอยู่จริงหรอกนู่นนี่นั่น มันคือการปฏิเสธค่ะ ครูถึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าทำไมครูค่ะ ถึงมาได้